สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมยุคลวิเศษสังกับขยี้ข่าวทอล์กผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับสืบเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ตัวเลขจะลดน้อยลงแต่เราก็ประมาทไม่ได้ผมก็ยังคงต้องมีบางจังหวะนะครับ work from home ไม่ได้เข้าไปที่จามสตูดิโอนะครับวันนี้มี สองสาม เรื่องนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักและก็เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนเช่นเดิมนะครับผมพูดถึงสถิติโควิดกันก่อนนะครับวันนี้เนี่ยตอนเช้าเหมือนจะดีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าอย่างสมุทรสาครตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับเจอเชื้อแบบตรวจเชิงรุกนะครับวันละหมื่นคนเนี่ยนะครับเจอ แปด เก้าร้อย ห้า หกร้อย ลดลงมาเหลือร้อยกว่าคนวันนี้เจอที่สมุทรสาครแค่เก้าสิบห้าคนนะครับเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เหลือสองหลักก็คือหลักสิบนะฮะ เรากำลังดีใจกันอยู่ไม่นานครับคุณผู้ชมครับพอตกบ่ายปรากฏว่าสบคแจ้งเข้ามานะครับว่าที่จังหวัดปทุมธานี ซึ่งบางวันก็ไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่เจอผู้ติดเชื้อเลย มาพบผู้ติดเชื้อรวดเดียวเนี่ยถึงหกสิบคนนะครับ แบ่งเป็นคนไทยสามสิบเอ็ดพม่ายี่สิบเก้าพร้อมกับสั่งปิดตลาดสุชาติตลาดพรพัฒน์ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว แล้วก็ไปพบว่ามีครูคนหนึ่ง ในโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีติดโควิดอีก จนผู้อำนวยการโรงเรียนต้องสั่งปิดโรงเรียนอย่างกระทันหัน ปรากฏว่าหวยมาออกที่ปทุมธานีนะครับคุณผู้ชมครับ หวยมาออกที่ปทุมธานีและย้ำ ว่าเป็นหวยที่เกิดมาจากการใช้มาตรการเชิงรุกนะ การใช้มาตรการเชิงรุกหมายความว่าที่ผ่านมาโควิดเนี่ยมันอยู่กับเราแต่เราไม่รู้ไง มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นพอใช้มาตรการเชิงรุกเข้าไปสุ่มตรวจเยอะๆๆๆๆเนี่ยมันจึงพบผู้ติดเชื้อและท้ายสุดก็ไปเจอที่ปทุมธานีและการสั่งปิดตลาดสุชาติและตลาดพรพัฒน์มันต้องมีนัยยะสำคัญอยู่แล้วเขาจะปิดทำไม เพราะเจอไทยสามสิบเอ็ดพม่ายี่สิบเก้าที่ติดโควิดเห็นไหมฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ประมาทไม่ได้เหมือนจะดีมาแล้วเชียวแต่พอลุกทีไรเจอทุกทีนะครับคุณผู้ชมครับนั่นเป็นเรื่องแรก เรื่องสองก็เป็นเรื่องเยียวยานี่แหละแต่ผมจะลงรายละเอียดละเพราะวันนี้วุ่นวายแล้วก็ปั่นป่วนมาก เอาข่าวสารก่อนนะวันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้างวดสองนะครับเพราะเข้าทุกวันศุกร์บางคนหกเจ็ดห้าบางคนเจ็ดร้อย ว่าไปขอให้ใช้สตุ้งสตังอย่างมีความสุขแม้ว่าจะเป็นเงินที่ไม่มาก แต่เรื่องที่ผมจะลงรายละเอียดวันนี้แล้วก็ต้องซัดกันอีกแล้ว นะ ก็คือเมื่อวานนี้ รองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาธนาดิเรก ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจเลยบอกว่าอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะครับ วันนี้ก็คือวันศุกร์ที่สิบสองกุมภาพันธ์ ให้ไปกดยืนยันระบุตัวตน ในแอปเป๋าตังในหมวดเราชนะ กดยืนยันเอาไว้เราชนะมันจะโผล่ขึ้นมาที่แอปเป๋าตัง แล้วเราจะได้เงินเข้ามาใช้เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เพราะเงินจะเข้าสองงวดรวมเป็นทั้งหมดเนี่ย สองพัน บาทในงวดเดียวก็คือสิบแปดกุมภาพันธ์ ทุกคนนะครับ ที่มีแอปเป๋าตังอยู่ ก็คือตัดสวัสดิการแห่งรัฐออกและทุกคนล่ะครับที่ลงทะเบียนผ่านเพราะใครลงทะเบียนผ่านนี่หรือว่าแอปเป๋าตังเขาจะแจ้งสิทธิ์ว่าคุณผ่าน พอคุณผ่านเสร็จปุ๊บก็ต้องไปยืนยันในแอปเป๋าตังทุกคนที่ฟังคุณรัชดาบอกแบบนั้นทุกคนก็คิดว่าง่ายไง คุณผู้ชมเข้าใจไหมก็คิดว่าง่ายว่าเออเดี๋ยวเราเข้าแอปเป๋าตังเราโหลดมาแล้วเรามาคงมีปุ่มเราชนะให้เรากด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 ก็เสร็จ เพราะรองโฆษกรัฐบาลพูดเหมือนง่ายคุณผู้ชมครับโอเคนะผมฟังข่าวเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็ยังคิดว่าง่าย ก็ยังคิดว่าเอ้ยบอกคุณผู้ชมไปเขาน่าจะทำเป็นเพราะผมบอกแบบนี้ก่อนว่าผมไม่ได้ใช้โครงการอะไรของส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เลยของรัฐ ไม่ได้ใช้เลยนะแอปเป๋าตรงเป๋าตังอะไรพวกนี้ผมไม่มี นะ ทีนี้เนี่ย พอคิดว่าง่ายปรากฏว่าเมื่อเช้าผมไลฟ์สด ผมเริ่มผิดสังเกตละ คนคอมเมนต์เข้ามาอะไรอะไรได้ยังไงยังไม่ได้เลยไอเราก็คิดว่ามันเช้าอยู่ประมาณ เจ็ดแปด โมงมันคงยังไม่ระบบยังไม่มามั้งแต่ก็เอะใจนะปกติเนี่ยเวลาระบบของรัฐพูดถึงวันถัดไปมันจะมาตั้งแต่หกโมงเช้า คุณผู้ชมครับ บางคนก็เลยพิมพ์บอกว่าอ๋อมันมาตอนสิบโมง สิบโมงครึ่งผมก็เลย เออเออเขาพูดมาขนาดนั้นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมั้งผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวรอก่อนก็ได้เพราะว่า เพราะว่ายังมีเวลาให้กดยืนยันเนี่ย ไปอีกหลายวันกว่าเงินจะเข้าวันที่สิบแปดไงเราก็สามารถรอได้ไม่ต้องรีบถึงขนาดนี้แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่ารัฐบาลประกาศเนี่ยคนเขาจะตื่นเต้นเขาจะไปเฮโลกันในวันแรก ผมก็ไม่เข้าใจ ปรากฏว่าพอ ทำงานไปสักพักหนึ่งเริ่มเห็นคนมาบ่น ผมก็เลยเทสโดยการพิมพ์แคปชั่นลงไปในเพจอ่ะ คือพิมพ์แคปชั่นถาม ว่าแอปล่มไหมครับมีปัญหาอะไรไหมครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะหรือแทบทั้งหมดน่ะคนกด สอง สาม สี่ ห้าหมื่นไลค์นู่นมั้งครับ บอกว่าแอปล่มมีปัญหาโอ้ทำไมวุ่นวายขนาดนั้นขนาดนี้ ผมก็เริ่มละ เฮ้ยเราจะทำยังไงดีนะผมก็เลยโหลดแอปเป๋าตังมาเลย แอปโหลดใหม่นะมันก็ให้ใส่เบอร์โทรแล้วมันจะใส่ โอ ที พี มาให้แล้วก็เอา โอ ที พี ไปกรอกปรากฏว่าแอปล่มจริง ผมก็โทรศัพท์ไปหาลูกน้อง ให้ลูกน้องที่อยู่ในโครงการพวกนี้ลอง กดดูซิเขาก็บอกว่าแอปล่มเหมือนกันผมก็เลยยืนยันว่าแอปล่มจริง แอปล่มจริงเพราะคนเข้าไปใช้เป็นจำนวนมาก ทีนี้แอปล่มไม่ใช่ปัญหาเดียวฮะคุณผู้ชมครับ แอปล่มไม่ใช่ปัญหาเดียวผมเริ่มอ่านคอมเมนต์คนบอกว่าเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่นก่อนนะ ทุกวันนี้บางคนเป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสองเก้าจุดศูนย์ บางคนเป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสามศูนย์จุดศูนย์ คุณต้องเปลี่ยนมาเป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสามสองจุดศูนย์ศูนย์ ผมก็เลยอะไรนะ ต้องอัปเดตแอปใช่ไหมผมก็เล่นแอปอะไรทั่วไปมันก็อัปเดตเรื่องพวกนี้เข้าใจต้องอัปเดตแอปใช่ไหมผมก็เลยร้องอ๋อว่าไอ้ที่คนมาพูดกันทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยว่าสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งเนี่ยไม่ใช่ ประชาชนไปเข้าใจผิดว่าเป็น สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที จริงๆมันคือแอปเวอร์ชัน สิบจุดสามสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าแอปเป๋าตังได้แล้วนะคุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมเนี่ยคือมันล่มเพราะคนมันเยอะ ถ้าคุณผู้ชมเริ่มเข้าได้แล้วเนี่ย ถ้าแอปพลิเคชันเป๋าตังของคุณผู้ชมเนี่ยยังเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามศูนย์ ต่ำลงมานะคือไม่เกิน สิบจุดสามศูนย์ เนี่ยต่ำลงมาเนี่ย คุณผู้ชมต้องกลับไปที่ถ้าคุณผู้ชมใช้ใช้ Android นะก็ไปที่ Play Store ไปอัปเดตก่อนไปกดอัปเดตถ้าใช้เอ่อ iPhone นะก็ไปที่ App Store ก็ไปอัปเดตเวอร์ชัน อัปเดตเวอร์ชันพออัปเดตเวอร์ชันเสร็จปุ๊บอันนี้ผมให้ลูกน้องผมทำแล้วก็ให้เขารายงานผมหมดละพออัปเดตเสร็จปุ๊บพอกลับไปที่แอปมันจะมีปุ่มเราชนะขึ้นมาเลยครับ ขึ้นเป็นโลโก้หลาเลยแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ทำตามขั้นตอนเขาจะบอกให้เรายอมรับบอกว่าเรามาจากจังหวัดไหนอะไรยังไงพอกดเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาบอกแล้วว่าจะสามารถเริ่มใช้ได้เงินจะเข้าในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ เห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับเห็นไหม นี่คือความวุ่นวาย รัฐบาลไม่ละเอียด ผมตำหนิแน่ครับทีมโฆษกชุดนี้เนี่ยไม่ละเอียด คุณไม่ละเอียดเลยคุณทำงานแบบมักง่ายอ่ะ คุณแค่มาบอกประชาชนว่าเฮ้ยวันพรุ่งนี้อย่าลืมกดยืนยันนะคุณบอกเท่านี้ พูดเหมือนง่ายไง หรือในอีกในยะหนึ่งก็เหมือนมักง่าย ทำงานน่ะ คือจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับถ้าอธิบายให้เข้าใจ อธิบายจัดรายการสดทำคลิป แจก press release ไปทุกช่องทาง ให้มันครบถ้วนกระบวนความ แต่อันนี้คุณบอกแต่เพียงว่าให้ไปกดยืนยันแล้วทำตามขั้นตอนแบบนี้แต่คุณไม่ได้บอกว่าต้องเปลี่ยนเวอร์ชั่น ต้องทำให้มันละเอียดกว่านี้ครับ แล้วคนแห่เข้าไป พอแห่เข้าไปบางคนไม่ได้ ก็โวยวายบางคนได้ก็บอกทำไมฉันได้อ่ะเห็นไหมคนก็เถียงกันอีกวุ่นวายก่ายกอง วันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับผมถึงขนาดที่ว่ามันกระสับกระส่ายอ่ะ ถึงขนาดที่ต้องเฮ้ยต้องโหลดมาลองเองดูซิมันเป็นยังไงวะ เฮ้ยล่มจริงยืนยันถามลูกน้องที่มีแอปอยู่แล้วก็ล่มจริงบอกลูกน้องเลยนะว่าเฮ้ยคุณรอเลยนะถ้าคุณเข้าแอปได้เมื่อไหร่เนี่ยคุณลองทำตามที่ผมว่าสิคุณต้องไปอัปเดตก่อนใช่ไหมแล้วคุณก็ต้องมาทำตามขั้นตอนมันก็บอกว่าเอ้ยต้องทำอย่างนั้นจริงๆคุณดูชาวบ้านสิ ดูชาวบ้านสิ อย่าใช้คำว่าคนโง่คนฉลาดกว่ากันนะ มันมีแต่คนรู้กับคนไม่รู้ ชาวบ้านจำนวนมากเขาไม่รู้ เขายังมาส่งบอกผมเลยว่าคุณยุคลรอ สิบโมงสามสิบสองก่อน เขายังเข้าใจว่าเป็นเวลานะ เขายังเข้าใจว่าเป็นเวลาใช่ไหมเห็นใจชาวบ้านหน่อยสิ เท่านั้นไม่พอนะครับพอเกิดปัญหานี้ขึ้นปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผมทำ ก็เลยตัดสินใจ ไปดูที่ธนาคารกรุงไทย ว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหน เพราะไอ้แค่ลำพังหน้า Facebook เนี่ยหน้าฟีดหรือเพจผมนะโอ้โหคนส่งเข้ามาถามเยอะแยะไปหมด ปรากฏว่าพอไปดูที่ธนาคารเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูวันนี้ผมไปที่ธนาคาร ไปดูสภาพปัญหาไปดูธนาคาร ที่ที่ผมไปเนี่ยมันมีธนาคารติดกันหมด ไทยพาณิชย์กสิกร ออมสิน กรุงไทยทุกธนาคารโลกหมด มีแต่กรุงไทยแหละคนเต็มไปหมด อันนี้แค่หนังตัวอย่างนะ รอวันที่สิบห้าเนี่ยอันจันทร์หน้าที่บอกว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ไปลงทะเบียนที่กรุงไทยเนี่ยคนจะไปกันมากขนาดไหน มันสวนทางหมดแล้วครับรัฐมนตรีบอกว่าไม่อยากให้จ่ายเป็นเงินสดเพราะกลัวจะไปออที่ตู้ เอ ที เอ็ม หลีกเลี่ยงความแออัดเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมไปลงพื้นที่วันนี้มาคนเนี่ยแออัดก็เสี่ยงโควิดอีก คือตอนที่ผมไปหาข้อมูลเนี่ยเรื่องความวุ่นวายในวันนี้เนี่ยด้านหนึ่งผม หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็ให้ลูกน้องทดลองทำด้านหนึ่งผมไปดูในธนาคาร ไปถึงเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่าอ๋อปัญหาอย่างนี้เหรอคะนู่นค่ะรับบัตรคิวเจ้าหน้าที่บอกผมเลยนะรอนานหน่อยนะคะ นะ เจ้าหน้าที่เองก็เสี่ยงนะครับไปโทษเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็ไม่ได้เขาก็ต้องทำตามหน้างานที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยปล่อยให้คนไปนั่งรอคนบางคนก็กลัวโควิดก็ออกมารอนอกธนาคารมันวุ่นวายมันโอ้โหสเปซสปะไปหมดอ่ะ คุณไม่สงสารเขาเหรอ นะ สรุปวันนี้ที่วุ่นวายด้านหนึ่งเป็นเพราะการสื่อสาร เป็นเพราะทีมโฆษกที่แถลงข่าวสี่บรรทัด ไปดูหน้าเฟซ โพสต์เฟซบุ๊กสี่ห้าบรรทัดนั้นนะบอกว่าอย่าลืมนะคะเดี๋ยวไปกดแล้วก็เข้าสู่ระบบ แต่ไม่รายงานรายละเอียดเลย นะครับ พอไม่รายงานปุ๊บ ก็ธรรมดาครับคนไม่รู้อ่ะ คนตกใจคนกลัวจะไม่ได้เงินคนหลายล้านคนก็แห่เข้าไปที่แอปเป๋าตังโดยที่ไม่รู้อะไรเลยเพราะเขาไม่รู้จริงๆก็ผมถึงบอกในบางคนเรียกบอกว่าอ๋อมันจะมา สิบโมงสามสิบสองนาที ไม่ใช่มันคือเวอร์ชัน แล้วผมพูดเลยนะครับแอปพลิเคชันอย่าหาว่าผมสอนนะมันมีหลายแอปพลิเคชันยกตัวอย่างแอปธนาคารแบบนี้เขาไม่จำเป็นต้องให้ลูกค้าเนี่ยไปไปอัปเดตเวอร์ชันใน ใน Play Store หรือว่า App Store เนี่ย เขาขึ้นมาอัตโนมัติเลยในหน้าแอปเลยให้กดเลย ทำไมธนาคารพวกพาณิชย์ต่างๆเขาทำได้ แล้วทำไมนี่ของคนทั้งประเทศของรัฐบาลทำไมทำไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจะบอกคนเฒ่าคนแก่หรือว่าชาวบ้านเนี่ย ว่าให้กลับไปที่ App Store ก่อนนะ ชิบหายแล้ว คือบางคนเนี่ย ลูกหลานทำให้ไง คือลูกหลานดาวน์ลงดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นให้เสร็จสมัครให้เสร็จเลยนะลูกหลานทำให้ แล้ว ก็สอนวิธีการเราไปใช้ แต่พอลูกหลานไปทำงานแล้ว อะไร App Store วะ ลูกไม่ได้สอนไว้นี่หว่าผมเชื่อว่าลูก ลูกหลานหลายคนก็ไม่ได้สอนพ่อแม่ถึงขนาด App Store หรอก เรื่องจริงไม่ได้สอนถึงขนาด Play Store หรอกเพราะมันวุ่นวาย เหมือนกับเราก็ทำมาให้เสร็จแล้วให้เขาไปใช้เลยไงแต่พอมันมีปัญหาปุ๊บรัฐบาลก็แถลงข่าวสี่บรรทัด ก็เลยนำมาสู่ความวุ่นวายเพราะนั้นเนี่ยสรุปผมสรุปเลยนะคุณผู้ชมก็ ใจเย็นๆช่วงนี้คนมันเข้าแอปเยอะมันเลยล่ม คุณผู้ชมรอไปก่อนก็ได้วันนี้ผ่านไปสักวันนึงก็ได้คุณผู้ชมวันนี้ลืมไปซะเพราะว่า ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในกลุ่มที่ได้เงินวันที่สิบแปดนะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องรีบวันนี้วันที่สิบสอง สิบสามเลยหลายวันก็ทำใจปล่อยไปก่อน เดี๋ยวสักวันเสาร์อาทิตย์ว่างๆอ่ะนะ เสาร์วันอาทิตย์ก็ได้วันหยุดว่างๆคุณผู้ชมค่อยลองเข้าไปนะถ้าคุณผู้ชมเข้าไปในแอปคุณผู้ชมปุ๊บแล้วคุณผู้ชมไม่เจอป้ายเราชนะในแอปอ่ะ ให้คุณผู้ชมรู้ไว้เลยว่าคุณผู้ชมเวอร์ชันเก่า เก่าเวอร์ชันไหนผมไม่รู้เพราะมันอาจจะ สิบจุดสามศูนย์ หรืออาจจะ สิบจุดสองเก้า ถ้าไม่มีคุณผู้ชมก็ต้องกลับไปที่ Play Store หรือว่า App Store แล้วแต่เครื่องของคุณผู้ชม จากนั้นก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วก็อัปเดตถ้าทำไม่เป็นก็ลูกหลานเลยครับ พออัปเดตเป็น สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ไม่ใช่เวลานะ แล้วก็กลับไปที่แอปอีกครั้งเป๋าตังเอ๊ะในแอปเป๋าตังมันจะขึ้นเราชนะขึ้นมาก็กดทำตามขั้นตอนก็จบ นี่คือรายละเอียดนี่คือคำแถลงนี่คือคำอธิบายที่ถูกต้อง ที่ควรบอกกับประชาชน ไม่ใช่แถลงข่าวสี่บรรทัด นะคุณผู้ชมครับ ส่วนที่เราลงพื้นที่วันนี้เป็นอย่างไรก็เป็นการทุ่มเทการทำงานของน้องๆทีมงานรวมถึงผมที่ทำให้เห็นถึงข้อเท็จจริงของปัญหาทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่ธนาคารกรุงไทยสาขาแห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ว่ามันมีความลำบากของพี่น้องประชาชนขนาดไหนลองไปดูกันนะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมยุคลวันนี้มานอกสถานที่วันนี้สิบสอง สิบสองกุมภาพันธ์นะครับโฆษกรัฐบาลผมขี้เกียจเอ่ยชื่อนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยให้คนที่มีแอปเป๋าตังไปกดยืนยันในโครงการเราชนะเพื่อรอใช้จ่ายเงินในวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับแต่ว่าทั้งวันเนี่ยมีแต่ปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้น มีแต่ปัญหาความวุ่นวายแอปล่มบ้างคนบอกว่าไหนอ่ะปุ่มยืนยันจะขึ้นมาเมื่อไหร่คือคำมาแถลงของโฆษกรัฐบาลไม่มีการให้รายละเอียดเลยนะครับ ปล่อยให้พี่น้องประชาชนต้องมารอคอยรอความหวังในวันตรุษจีนอีกแล้ว แอปก็ล่ม แล้วก็ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยวันนี้พอดีผมมาทำธุระที่ธนาคาร แล้วก็เห็นสภาพเหมือนกับที่วิเคราะห์ไว้ทุกอย่างนะครับมันรู้สึก มันรู้สึกสงสารชาวบ้านรู้สึกสงสารประชาชนเมื่อกี้ผมไปเข้ามาแล้วนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ย ไปสอบถามเจ้าหน้าที่หมดแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแต่ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูเหตุการณ์ข้อเท็จจริงว่ามันเกิดขึ้น และมันเกิดอย่างไรแล้วมันวุ่นวายแล้วมันลำบากกับประชาชนและที่สำคัญมันเสี่ยงโควิดนะ ที่ผ่านมาที่บอกว่ากลัวประชาชนจะไปออที่ตู้ เอ ที เอ็ม แล้วกลัวโควิดเนี่ย แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูเลยสภาพจะไม่ต่างกันเดี๋ยวผมให้น้องทีมงานเนี่ยเขาช่วยช่วยถ่ายที่ผมเดินไป อ่ะนะอ่ะครับ อ่ะถือเลยผมกดถ่ายแล้ว อ่ะเดินตามเดินเดินตามมาครับคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมดูนะดูแกว่งเร็วๆนะนี่กสิกรนะดูนะโล่งหมด คุณผู้ชมดูนู่นนู่นไทยนู่นไทยพาณิชย์เห็นไหม คนไม่เยอะแต่คุณผู้ชมมาดูนี่ คุณผู้ชมดูกรุงไทย ดูกรุงไทย คุณผู้ชมดูแบบว่าเขาไม่รู้ตัวนะว่าเรามาถ่าย ผมไม่อยากเข้าไปใกล้เพราะผมเข้าไปใกล้มากๆเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเป็นผมมาคุณผู้ชมดูนะ คนเฒ่าคนแก่นะ ชาวบ้งชาวบ้าน นะ ไอ้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่ข้างนอกนะคุณผู้ชมดูนะนั่งรอข้างนอกนะครับดูนะนั่งรอคอยก้มหน้าก้มตากดโทรศัพท์มือถือ ไม่รู้ว่าจะได้หวังกับเขาหรือเปล่าข้างนอกนะมาดู เราค่อยๆแอบไป เดี๋ยวเราไปใกล้ๆเขาจะตื่น คุณผู้ชมดูด้านในนะค่อยๆดูนะค่อยๆดูผมจะไม่ค่อยกระโตกกระตาก ถ่ายให้เห็นดูนะครับ อ่ะเข้ามา เอานะคุณผู้ชมครับ เอ่อเมื่อครู่นี้คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นแล้วคือก่อนที่ผมจะถ่ายเนี่ยผมเข้าไปข้างในมาแล้วนะครับแล้วผมก็ไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้วว่า ผมมีปัญหาแบบเนี้ยคือเป๋าตังกดยืนยันยังไงนู่นนี่นั่นยังไง พูดไม่ทันถึงสิบวิเจ้าหน้าที่บอกกดบัตรคิวค่ะ นะต้องให้ผมไปกดบัตรคิว แล้วก็บอกว่ามีคนอีกเป็นจำนวนมากที่เจอปัญหาแบบนี้ ผมก็ต้องเข้าไปรออยู่ด้านในรัฐบาลเองก็กลัวว่าจะเป็นเรื่องของโควิดนะครับมันก็พาประชาชนมาเสี่ยงอยู่ดี ส่วนเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ความผิดเขาหรอกครับเขาก็มีหน้าที่ให้บริการเขาก็คอยบอกว่าบัตรคิวอยู่ตรงไหนอย่างไร นี่คือสภาพข้อเท็จจริงอันนี้แค่หนังตัวอย่างนะครับ เพราะวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นวันแรกรัฐบาลให้กลุ่มพิเศษเนี่ยผู้เฒ่าผู้แก่คนไม่มีโทรศัพท์มือถืออะไรเนี่ยไม่เป็นเนี่ยมาลงทะเบียนที่ธนาคารแล้วคุณผู้ชมคิดดูสิครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ผมมาให้ดูอีกนิดหนึ่งอ่ะเดิน นี่คือออมสินเห็นไหม นี่ออมสิน ออมสินก็โล่งไทยพาณิชย์กสิกรโล่งพอมากรุงไทยเท่านั้นแหละ นะ ผู้คนเป็นจำนวนมากนะ ไหนมันมีธนาคารไหนบ้างให้ลูกค้ามานั่งรอข้างนอกคุณผู้ชม เพราะมันหนาแน่นไงคุณผู้ชม เพราะมันหนาแน่นเกินไปลูกค้าถึงขนาดต้องมารอข้างนอกมารอข้างนอกบางคนก็ไม่อยากอยู่ข้างในเพราะกลัวโควิด นะเพราะมันแออัดนะครับ เนี่ยแล้วดูข้างนอกก็ต้องมานั่งตากดงตากแดดกันอีกเห็นไหมมัน มันคือความลำบากของประชาชน มันไม่ใช่โครงการที่ควรจะให้ประชาชนเนี่ยมาลำบากขนาดนี้อ่ะลองดูนะครับ โอเค ต่อจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับตอนนี้ผม ขึ้นมาอยู่ในรถละนะฮะ ก็เห็นตามสภาพคือถ้าผมอยากรู้คำตอบจากเจ้าหน้าที่เนี่ยผมต้องรับบัตรคิวและก็ไปอยู่ด้านใน แล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเนิ่นนานเนิ่นนานผมสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาก่อนว่าเห็นไหมมันก็เสี่ยงโควิดอยู่ นะครับ ทีนี้ถามว่าคนที่มีปัญหาที่รัฐบาลบอกว่าวันที่สิบสองเนี่ยกดยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังเข้าสู่โหมดเราชนะนะครับ ปัญหาที่เจอวันนี้ก่อนแอปล่ม ผมให้น้องๆใน ทีมงานเนี่ยนะครับที่เขามีแอปพวกนี้เขาเข้าเขาก็บอกว่าล่มกันทุกคนอันนี้ปัญหาแรกที่เจอ ปัญหาที่สองก็คือบางคนเข้าได้แต่ไม่เห็นว่าจะมีปุ่มอะไรให้กดเพิ่มเติม หลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี กลุ่มนี่แหละ Easy Yukhon ของเราเนี่ยนะครับที่คอยหาข้อมูลที่คอยสอบถาม ไปยังธนาคารก็แจ้งเข้ามาว่าเขาติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกว่าคือหนึ่งเนี่ยต้องต้อง ต้องอัปเดตแอปเป๋าตังเนี่ยให้เป็นเวอร์ชั่น สิบจุดสามสองจุดศูนย์ บางคนไปบอกว่า สิบโมงครึ่งไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมครับให้เป็น สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ผมรู้สึกว่าหลายคนมีแอปเก่านะครับมีมีแอปเก่าก็คือเป็นแอป เวอร์ชันสิบ บางคน สิบจุดสามศูนย์จุดศูนย์ อ่าแต่ถ้าจะมีโหมดนี้ต้องเป็นแอปรุ่นใหม่แล้วถามว่าแอปรุ่นใหม่ทำไงอ่ะ ก็ต้องเข้าไปที่ Play Store นะฮะถ้าท่านเป็น Android เป็นมือถือทั่วไปแต่ถ้าท่านเป็น iPhone ท่านก็ต้องเข้าไปที่ App Store นะฮะเพื่อไปอัปเดต จาก สิบจุดสามศูนย์จุดศูนย์ ให้มาเป็น สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ให้มาเป็น สิบโมงสามสิบสองนาที <laughs> ถ้าชาวบ้านพูดเนี่ยก็จะพูดภาษาแบบนี้นะฮะไม่ใช่ สิบโมงครึ่งนะครับ มันเป็นเลขเวอร์ชั่นของแอป จุดเนี่ยมันมีจุดเดียวก็คือจุดข้างล่างไม่ได้มีสองจุดเหมือนกับเหมือนกับนาฬิกาอ่ะทีนี้พอโหลดเสร็จปุ๊บทำไง บางคนก็บอกว่าโหลดเสร็จแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย เอาเลยฮะมีปัญหาอีกแล้ว บางคนก็บอกว่าติดต่อไปที่ธนาคารแล้วธนาคารบอกว่าพอท่าน พอท่านทำเสร็จแล้ว ท่านจะสามารถยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังเข้าเราชนะได้ในวันที่สิบห้าหรือว่าวันจันทร์ แต่บางคนก็ส่งหลักฐานมาให้ผมดูว่าเขาก็ทำได้แล้วนะตั้งแต่วันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยทุกอย่างมันมั่วหมดไง มันไม่มีอะไรยืนยันอย่างเป็นทางการว่าต้องหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างไร เพราะระดับรองโฆษกรัฐบาลเมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้วผมเกลียดเอ่ยชื่อนะครับ คือมาโพสต์ในเพจแล้วก็เขียนสองสามบรรทัด แล้วก็ปล่อยให้ประชาชนไปงมเมาปล่อยให้ผมปล่อยให้นักข่าวหลายๆคนต้องไปหาข้อมูลเอาคุณผู้ชมว่าแบบนี้ใช้ได้หรือเปล่าล่ะ มันไม่รู้จะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับที่ทำการทำงานของ รัฐบาลเนี่ย มันไม่มีความเป็นมืออาชีพไม่มีความรอบคอบไม่มีความละเอียด คุณรู้ไหมว่าวันนี้โกลาหลทั้งวันนะ ตั้งแต่เช้าเลยนะเพราะเมื่อวานคุณเล่นไปบอกว่าคนที่ได้รับสิทธิ์คนคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วเนี่ย คนที่ผ่านสิทธิ์เนี่ยที่จะต้องใช้เงินผ่านแอปเป๋าตังคุณบอกว่าให้มากดยืนยันตัวตนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาก็รอสิครับเขาก็มากดวันนี้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเห็นไหม เกิดแต่ความวุ่นวายตามที่ผมเล่าให้ฟังผมก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ไม่สามารถยืนยันข้อมูลอะไรได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเจ้าภาพเขาก็ยังยืนยันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คิดเอาละกันนะคุณผู้ชมครับ